ช่วงมุสลิมทัวร์ที่สุดของภูเก็ต สนับสนุนโดยจังหวัดภูเก็ต ท่านผู้ชมครับช่วงมุสลิมทัวร์วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่กลุ่มสตรีเกาะค้างคาวนะครับเพื่อที่จะมาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็มาดูเพราะที่นี่เขามีการรวมตัวกันทำน้ำพริกหลายชนิดเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาพบกับท่านประธานหรือผู้รับผิดชอบนะครับสลามอะลัยกุมครับ ไม่ทราบว่าการรวมกลุ่มของเรานี่มีการรวมกันมานานมากน้อยขนาดไหนแล้วครับ
ก็ปี48ค่ะ
ครับ
ก่อนแรกก็ลงขาย
ครับ
แถวแถวบ้าน แล้วก็แถวบ้านบอกว่าเออใช้ได้ขายนอกได้
ฮะ
แล้วก็เลยทำไปส่งดูแถวตลาดนัดมั่งแถวร้านค้าบ้างใช่แล้วก็ขายได้ดีค่ะ
ครับ ฮะ ครับ เป็นไงฮะเป็นไง เหรอฮะ
ค่ะ แล้วก็เลยก็ออกเขาบอกว่าให้ส่งโอท็อปก็เลยไปส่งค่ะ
อ๋อครับ ครับ
ก็ส่งประกวดครั้งแรกก็ได้4
ครับ
ดาวเลยค่ะก็ตอน
เหรอฮะท่านผู้ชมจะเห็นว่า เวลาพี่น้องที่นี่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะมุสลิมที่เขารวมกลุ่มกันเนี่ยจะมี ใบประกาศนะฮะมอบเกียรติบัตรนะให้กลุ่มสตรีเกาะค้างคาวนะครับอันนี้จากพัฒนาการจังหวัด
ค่ะค่ะ
นะฮะที่ได้รับเหมือนกับเป็นเครื่องยืนยันว่าที่นี่เนี่ย ทำถูกต้องตามมาตรฐานชุมชน
ใช่ค่ะถูกต้องใช่
นะครับ อันนี้ตอนนี้น้ำพริกที่เราทำนี่มีทั้งหมดกี่ชนิดฮะ
มี6 ชนิดค่ะ
6 ชนิดใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
6 ชนิดท่านผู้ชมฮะที่ผมถืออยู่เนี่ยคือ น้ำ พริกกุ้งเสียบนะฮะผัดพริกขิง
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นไงได้รับความนิยมไหมฮะ
ใช่ค่ะได้นิยมมากค่ะ
ล่ะครับ ท่านผู้ชมครับพอดีท่านนายกเพิ่งมาถึงนะฮะท่านนายกมโนชพันธ์ฉลาดนะครับนายกหนุ่มนะครับที่เป็นมุสลิมไฟแรงในพื้นที่นี้นะครับท่านนายกครับเห็นว่าท่านนายกเองก็ได้ให้การผลักดันสนับสนุนเต็มที่กับที่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับเพราะว่ากลุ่มน้ำพริกกลุ่มนี้เองก็เครือข่ายเยอะและก็ตั้งชื่อเสียงให้กับตำบลของเรา
ครับ ครับ
นะครับ ผมอยากจะเอาสินค้านี้ไปวางที่บูธที่สนามบินนะครับ ให้ว่าเป็นกลุ่มน้ำพริกจากเกาะค้างคาวเนี่ยนะครับได้วางว่าเป็นตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็วันนี้มีสมาชิกเรามาทำน้ำพริกด้านในนะเดี๋ยวยังไง
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านผู้ชม นะครับเข้าไปดูข้างในนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับแต่ท่านนายกเนี่ยนะครับยังอยู่กับเราเดี๋ยวท่านนายกจะพาเราไปที่มัสยิดแห่งหนึ่งในบางเทา
ครับครับผม
นะฮะเดี๋ยวเสร็จที่นี่ก่อนนะครับครับ
ได้
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกับท่านนายกนะครับก็ได้มาจากที่กลุ่มสตรีค้างคาวนะท่านนายกที่เราได้ไปดูในเรื่องของน้ำพริกกันตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่
ครับ ครับ
มัสยิด
มูการอม
มูกัดรอมนะครับซึ่งเป็นมัสยิดที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ตเลยแหละครับท่านนายก
ครับครับ
จริงๆแล้วมัสยิดหลังนี้เนี่ยเป็นมัสยิดที่สร้างแต่เดิมหรือเรามาสร้างใหม่ฮะ
ครับมัสยิดนี้ก็เป็นมัสยิดหลังเดิมนะครับ
ครับ
เมื่อปี 2509 นะครับได้วางศิลาฤกษ์โดยท่านจุฬาตวน
ครับ
นะครับ
สุวรรณศาสตร์อ๋อครับ
สวนศาสตร์ครับก็มาวางศิลาฤกษ์และก็ได้ใช้ประโยชน์มาตามแบบแปลนที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับ
ครับผมฮะถ้าพูดถึงผมดูบริเวณทั้งหมดโดยรอบของมัสยิดนี่ใหญ่มากทั้งหมดรวมแล้วประมาณพื้นที่เท่าไหร่ฮะ
ครับ พื้นที่ประมาณเกือบ4 ไร่ครับ
เกือบ4 ไร่ใช่ไหมฮะ
ครับครับผม
เอาละครับท่านนายกครับไหนๆรายการเราก็มาที่ภูเก็ตแล้วนะครับมาที่นี่เป็นพื้นที่ของท่านนายกเองอยากที่จะเชิญชวนพี่น้องผู้ชมรายการให้มาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตให้มาที่มัสยิดนี้เชิญฮะ
ครับ ก็อยากให้พี่น้องที่มาที่นี่ได้มาชื่นชมได้มาเที่ยวสัมผัสได้มาเยี่ยมเยียนนะครับโดยเฉพาะถ้าพี่น้องที่ชมรายการที่เป็นมุสลิมนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
เรามีมัสยิดทั้งจังหวัดภูเก็ตเนี่ย52 มัสยิดนะครับ
อ๋อครับครับผมท่านผู้ชมครับเห็นไหมล่ะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือที่สุดของภูเก็ตอีกแห่งหนึ่งนะครับมัสยิดใหญ่โตโอโถงสูงตระหง่านเหล่านี้นะครับเป็นที่รองรับนักท่องเที่ยวที่เป็นมุสลิมนะครับสำหรับทำอิบาดะห์ได้ทุกเวลาเช่นเดียวกันวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกมโนชพันฉลาดเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ
ครับ วะอะลัยกุมุสสลาม